ปล่อยมือเลยปล่อยไม่ต้องเอาอะไรรองลูกไม่ต้องเอาอะไรรอง วางได้ไหมคะ ไม่ได้หยิบขึ้นมาลูกหยิบขึ้นมารอบนึง หยิบขึ้นมาค่ะสองด้านเลยนะทำไมมันถึงวางไม่ได้คะ เพราะว่าห่วงมันทำไม แล้วลูกบอลมันทำไม มันก็เลยไม่พอดีใช่ไหมหรือน้องพบ ห่วงลูกบอลหรือพบ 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 เพื่อเราจะหวังว่าความเย็นจะทำให้โมเลกุลของเหล็กทำไมคะ ความเย็นทำให้ทำไม เพื่อหวังว่าจะทำให้โมเลกุลของเหล็กมันหดตัวเองนะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าของแข็งแบบนี้จะหดตัวได้ไหมน้องพบมา
ไม่ได้
น้องพบมาน้องพบมา
อย่าเถียงกัน
มา
ไม่แน่ใจ
โอเค
ได้
วางได้ไหม พี่ให้ปล่อยมือแล้วนะ
ไม่แน่ใจ
1 2 3ปึ๊บ วางได้ตบมือเลยค่ะ สามารถทำให้ของแข็งๆอย่างโลหะเนี่ยหดตัวได้เช่นเดียวกันนะคะทีนี้